ผู้กำกับครับจริงๆถ้าพูดถึงสถานีตำรวจภูธรนครหลวงเนี่ยถ้าจะบัญญัติภูธรนครหลวงของเรานี่คือเป็นสถานีตำรวจประเภทไหนครับผู้กำกับครับ
สถานีตำรวจภูธรนครหลวงเนี่ยเป็นสถานีตำรวจขนาดกลางนะครับ
ครับ อืม
นะครับที่ มีพื้นที่ก็ อยู่ประมาณห้ามีหมู่บ้านห้าสิบห้าหมู่บ้านนะครับพื้นที่
ครับ
ประชากรประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับประชากรที่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน
อืม ครับ
ครับส่วนประชากรแฝงก็เรามีพื้นที่ในส่วนของโรงงาน ท่าแร่ท่าเรือ
อืม ครับ
คลังสินค้า
อืม
ก็จะมีประชากรที่เป็นประชากรแฝงเข้ามาทำงานรวมถึงแรงงานต่างด้าว เอ็ม โอยูครับ
ครับ อื
สามสัญชาติที่เข้ามาใช้แรงงานแล้วก็อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบความดูแลของเราครับ
ม ครับโอ้โหทูแค่ตอนต้นนี้เมื่อกี้สักครู่นี้เราพูดกันไปแหล่งประวัติศาสตร์คุณผู้ชมการศึกษาแล้วก็รวมไปถึงชุมชนนี้ยังไม่รวมเรื่องของอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วยหลักๆเองหน้าที่ของผู้กำกับในแต่ละวันที่ต้องเผชิญปัญหาหรือว่าในการทำงานนี้เราทำอะไรบ้างครับผู้กำกับครับ
ครับก็ส่วนใหญ่หน้าที่หลักๆก็คือเรามีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลบริหารงานห้าด้าน
อืม ครับ
ด้านแรกคืองานด้านอำนวยการที่จะดูแลอำนวยการในเรื่องของ
อืม
งานในออฟฟิศงานสำนักงาน
ครับ
แล้วก็งานบุคคลงานการเงินงานพัสดุงาน
อืม
สิ่งต่างๆแล้วก็งานจราจรที่เราจะต้องดูแลโรงเรียนดูแลการคมนาคม
ครับ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยในด้าน บนท้องถนนนะครับแล้วก็งานป้องกันปราบปรามในการที่จะออกตรวจระงับเหตุป้องกันเหตุ
อืม ครับ อืม
และงานสอบสวนในการตั้งรับในการเกิดปัญหาหรือ
ครับ
เกิดอาชญากรรมในเขตพื้นที่และอีกงานคืองานสืบสวนคืองานสืบสวนหลังเกิดเหตุที่มี
อืม ครับ
อาชญากรรมเกิดขึ้นเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดพิสูจน์ความผิดแล้วก็จับกุมผู้กระทำผิดมาฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับใช่ครับ
ทีนี้ในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยระยะเวลาในการสมมติว่ามีคนแจ้งความอ่ะลักวิ่งชิงปล้นและการผู้กำกับครับ
ครับ ครับ
การลงพื้นที่ของเรานี่ถือว่าถูกใจประชาชนไหมครับ
ส่วนใหญ่เราก็ จะไปแก้ปัญหาให้ประชาชนทันในกรอบของเวลานะครับ
อืม
เช่นบางจุดที่เราอยู่ไกลเนี่ยเราก็จะมีสายตรวจอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ อืม
สายตรวจที่ใกล้ที่สุด ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่เลือกว่า จะในเขตนอกเขตหรือแม้แต่
ครับ
จราจรที่อยู่คุณจะต้องไปถึงที่เกิดเหตุก่อนไปช่วยแก้ปัญหาประชาชนเบื้องต้นเพื่อรอส่วนสนับสนุนหรือส่วนร้อยเวรหรือส่วนที่เขารับผิดชอบจริงๆมา
อืม ครับ อืม
แล้วถึงจะให้ข้อมูลแล้วก็ถอนตัวออกแล้วก็ถ่ายงานให้กับ
อืม
ตำรวจชุดใหม่ที่เข้ามาดูแลหรือรับผิดชอบจริงๆ
ครับ คือแสดงว่าในแต่ละวันเนี่ยเจ้าหน้าที่หกสิบนายคือไม่ได้จะต้องอยู่ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรนครหลวงตลอดเวลาจะส่งออกไปทุกวันสายตรวจทุกวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจนกว่าที่จะบอกสมมติว่ามีเหตุการณ์ปุ๊บสายตรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
สถิติคดีที่ผ่านมาครับผู้กำกับครับในช่วงครึ่งปีเนี่ยเราเจอคดีอันไหนที่เยอะที่สุดในพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่คดีทั่วๆไปพื้นฐานของโรงพักทั่วๆไปนะครับสถานีตำรวจทั่วไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกยาเสพติด
อืม อืม
ที่เหลือมาก็จะเป็นพวกลักทรัพย์แล้วก็
ครับ อืม
ทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายส่วนมากก็จะเป็น เรื่องในครอบครัวบ้าง
ครับ
แล้วก็สามีภรรยาแล้วก็เรื่องข้างเคียงกันซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ในส่วนที่จะมีแบบ
ครับ
มาทะเลาะกันเรื่องปัญหาสาเหตุอื่นเรื่องความโกรธแค้นหรือขัดแย้งอะไรอื่นน่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีครับ
ครับ
แล้วที่อีกเรื่องหนึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์
อืม
ฉ้อโกงถูกหลอกลวงเพราะเดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียล
ครับ
ครับ
ต่างจังหวัดนี่คือสถิติการโดนหลอกก็คือไม่ได้แพ้กรุงเทพมหานครเลยไหม
อาจจะปริมาณน้อยกว่าครับ
ครับ
เนื่องด้วยประชาชน
อืม
ที่น้อยกว่าหรือว่าด้วย ความซับซ้อนของการเข้าถึงโซเชียลหรือหรือ
ครับ
สิ่งต่างๆมันน้อยกว่ามันก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ก็จะไม่ค่อยเกิดมากขึ้นเท่าไหร่
อืม ครับ อืม มีเหตุการณ์หรือว่ามีคดีไหนที่เราแบบว่าเคยเจอจากนักท่องเที่ยวที่ปราสาทนครหลวงบ้างไหมครับผู้กำกับ
ที่ปราสาทนครหลวงนะครับในส่วนของคดีที่จะเกิดกับนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่ ไม่มีครับเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเองฝ่ายปกครองหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ อืม
ในส่วนของเทศบาลเขาก็จะจัดพวกอพปลมาอำนวยความสะดวกจราจรมาดูแลความปลอดภัยการเข้าถนนการจอดรถ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็จัดระเบียบ
อืม
ภายในไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะจุดนั่งพักคอยหรือจุดอะไรต่างๆแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจของเรา
อืม ครับ
ไปตรวจเยี่ยม
อืม
ตามรอบตามวงรอบตามระยะเวลาเพื่อให้ความปลอดให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าชาวบ้านเขาจะ
ครับ อืม
มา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 เยี่ยมชมแล้วก็มาไหว้กราบไหว้ขอพร
ครับ
องค์พระพิฆเนศนะครับ
อืม อืม
ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ
คนก็จะเยอะรถก็จะเยอะก็เราก็จะต้องปรับแผนการตรวจใหม่